สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมแมนเยอรมัน Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการใส่เอฟเฟกต์รูปภาพแล้วก็เอฟเฟกต์เสียงนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆจากผมนะครับแมนเยอรมัน Channel นะครับ ก่อนอื่นไปที่ KineMaster กันเลยนะครับผม มาที่ KineMaster กดปึ้งเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับผมตรง วงกลมสีแดงนะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่ 16:9 นะครับ กดปึ้งเข้าไปนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็จะเข้าไปหาคลิปวิดีโอที่เราจะมาสาธิตนะครับผม หรือว่าคลิปวิดีโอที่เราจะมาตัดต่อเพื่อใส่เอฟเฟกต์นะฮะแล้วก็ใส่เสียงใส่รูปภาพอะไรต่างๆนะครับผม ไปที่คาเมล่าเลยนะครับผม คือวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับผม ปึ้งมาที่คาเมล่าเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับผม ผมก็จะมาเอาคลิปนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมจะมาสาธิตการใส่เอฟเฟกต์และรูปภาพนะครับ กด ปึ้งเข้าไปนะครับ ปึ้งเข้าไป จากนั้นกด เราก็จะมากดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่ม play กดตรงนี้นะครับ อย่ามาจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ลอง play ดูนะครับ เราจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาทำเป็นการใส่เอฟเฟกต์รูปภาพแล้วก็เอฟเฟกต์เสียงนะครับผม เดินมาแล้วนะครับนั่ง ปุ๊บตรงนี้เราจะใส่เอฟเฟกต์รูปภาพลงตรงนี้ดูนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาตรงที่เรานั่งปึ๊บพอดีนะครับ ตรงนี้ปึ๊บนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ รูปภาพก่อน หรือว่าเสียงก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ไปรูปภาพก่อนเราก็จะเข้ามาตรง layer นะครับผมตึง จากนั้นเราไปตรงสติกเกอร์นะครับผมกดสติกเกอร์นะครับเพื่อที่จะหา รูปภาพที่เราต้องการมาใส่นะฮะ ปึ้งมาตรงนี้ครับ เรากดรูปภาพที่เราต้องการเลยนะครับผมกดปึ้งเข้าไปเลยนะครับ กดรูปภาพนี้แล้วกันปึ้งเข้าไป แล้วมันใหญ่ไปใช่ไหมฮะเราก็จะกด เครื่องหมายถูกนะครับ ตรงนี้ปึ้ง ผมก็จะมาเป็นประมาณนี้เราก็จะย่อส่วนนะครับ ย่อส่วนโดยการจิ้มไปตรงที่ลูกศรตรงนี้นะครับผม ย่อนะครับผม ย่อส่วนเพื่อที่จะ จิ้มไปตรงลูกศรย่อนะครับ จากนั้นเราก็จิ้มตรงรูปภาพแล้วก็ลากลงมานะครับ ตรงนี้นะครับผม ครับผมจากนั้นกดเครื่องหมายถูกนะครับผม ปึ้งเข้าไปนะครับ เลื่อน play ดูนะครับ เลื่อนแล้วก็เล่นดูนะครับ กดมาปึ้ง ปึ้งเข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่เสียงดูนะครับ ก็จะเลื่อนมาตรงเท่ากับสติ๊กเกอร์ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วเราก็จะกดตรง Audio กดปึ้งเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะไปหาเสียงที่เราต้องการนะครับ โดยเลื่อนหาเสียง ที่เราเคย เซฟเก็บไว้นะครับผมมาตรงนี้เลื่อนหาเลยนะครับผม เลื่อนหานะครับจนกว่าเราจะเจอเสียงที่เราต้องการนะครับ สมมติผมหานะครับ ใช่ไม่เอานะครับ เสียงนี้แล้วกันนะครับผม จากนั้นเรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับกดเครื่องหมายบวกปึ้งเข้าไปปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับปึ้งเข้าไปนะครับ จากนั้นเราลอง play ดูนะครับผม นี่นะครับก็จะได้ รูปภาพกับเสียงตรงกันพอดีเลยนะครับผม ลอง play ดูอีกครั้งนะครับเลื่อนมา play ดูนะครับผม เดินมาเดินมาแล้วนะครับผม สาธิต แวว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 เอาเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันเย็นก้นนะครับผม สมมุติว่ารูปภาพตรงนี้มันยาวไปจิ้ม ตรงไปแถบสีแดงตรงนี้นะครับตรงไปเอฟเฟกตรงนี้เอฟเฟกภาพนะครับจิ้มไป แล้วก็เราสามารถใช้กรรไกรนะครับกดไปที่กรรไกรครับ แล้วก็ตัดให้มันสั้นไม่ต้องให้มันยาวมากโดยตัดไปทางท้ายข้างขวานะครับ ลองเราก็ตัดเลยนะครับผมปึ้งทีนี้เรากดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็เลื่อนมาลอง play ดูนะครับ เลื่อนมาเดินมานะครับผม แค่นี้นะครับเราก็จะได้นะครับ ทั้งรูปภาพทั้งเสียงฮาๆได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมไปลองทำดูนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ